สวัสดีครับ พ้อกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับครับเฮาพ้อกันมื้อนี้ ตามสัญญาครับ ลำกลอน ไล่ลำกลอนประยุกต์ คลิปที่2หรือวิดีโอที่2นะครับ เข่งสายกันเลยครับผม สายแรก มีตรงกับภาษาอังกฤษ E เนาะครับ สาย2ที่ ตรงกับภาษาอังกฤษ B B B บอใบไม้สระ E ครับสาย2เป็นภาษาไทยนี่เป็นที่วันครับ สาย3 E E ตรงกับภาษาอังกฤษ ไอ E มีลามีมีครับขอโทษมีตรงกับภาษาอังกฤษ E ร่วมเป็น E B E คัน E คัน E A E เป็น A minor ครับ อันนี้เป็น E B E ครับ E B E เป็น E minor <laughs> จำยังไงเฮาบ่เอาตัว A ครับเฮาเอาตัว B ครับ นี่อย่างหูจักว่ามันถือบ่ถือเฮานับลงมา1 2 3 4จับสาย2ช่องที่4แล้วก็ดีดใส่สาย1นี่คือไล่ไอ้ เฮาเคงใส่ลำก่อนครับ ครับผม ดับไปเนาะครับ เฮาเคยเล่นแต่ A minor มาบัดที่นี้เฮามาเล่น E minor นะครับ เป็นลำก่อน ครับผมสิขอทบทวน ไอ้ท่อนขึ้นหรือท่อน intro ลำก่อนแล้วก็ต่อด้วยมือนี้เนาะครับ บัดที่นี่เฮาสิฝึกมื้อนี้มีอยู่ว่า ครับก็ประมาณนั้นนะครับมาอีกเทียนึงครับเฮาสิฝึกมื้อนี้เนาะครับเป็นท่อนขึ้น เป็นท่อนร้องที่หนึ่งท่อนล่ำที่หนึ่งนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ มา เอามาเอาตัวโน้ตครับ แถวแรกครับ ลาทีเล ลงขึ้นลง ต่อไป ลาทีเลฟามีลา ครับ ต่อไปเป็นแถวที่สองครับ มีลา มีฟา มีแต๋ว แต๋วนี่คือที่เล่ครับ ดีดที่ตบเล่ เป็นแต๋ว แถวที่หนึ่ง ครับ เอาไหมครับแถวหนึ่งกับแถวสองต่อกัน แถวสอง ครับต่อไปแถวที่สามครับ ครับ แถวสาม แถว ที่เล่ครับ ดีที่ตบเล่ บาทที่นี่ ฟาลา ฟาลาใส่สายสามครับ ดีดฟ้าตบล่า มันก็จะเป็น คำแรกเป็นแถวสองคำที่สองเป็นแถวสาม ครับต่อกันจะเป็น ต่อไป คำต่อไป ที่ลาลาที่ ลาใส่สายสาม แล้วก็มาลาสายสองเป่า เป็น แถวสามไหมครับ ครับแต่ละแถวเป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆนะครับ เอา1 2 3ต่อกันครับ ลาทีเลฟามีลา มีลามีฟามีแตว แตว ตู ที่ลาลา ต่อกันที่เป็น นั่นเข้ารูปเข้ารอยแล้วครับ ต่อไปเป็นแถวที่4ครับ แถวที่4ก็คือกันกับแถวที่2ครับ แถวที่5ก็คือกันกับแถวที่3ครับ ครับ มันซ้ำกันครับ เอา1 2 3 4 5ครับอันนี้ นั่น ต่อไปเป็นแถวที่6ครับ ลาทีเล ลงขึ้นลง เลฟาลา ฟาลาครับ ดีดฟ้าตบลาเป็นสำเนียงเนาะครับ เอาไหมครับแถว6ลาทีเล เล ฟาลา ครับ เอา1 2 3 4 5 6ต่อกันครับ ต่อไปแถวที่7ครับแถวที่7ครับ ที่ลาลา ที่ ล่าสาย2เป้าดีดขึ้น แล้วมาดีดล่าสาย3มันจะเป็น ที่ลาลา เป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆนะครับที่ลาลา ลงขึ้นลง คำต่อไป ฟา ลา ลาสาย2ฟาลาสาย3ฟาลานี่สาย3มาลาสาย2จบโดยลาสาย2ทบทวนแถวที่7ไหมครับ เฮาสิเล่นแต่แถว4แถว2กับแถว4ตลอดเลยครับ มันสิเป็นลงขึ้นลง เฮาได้7แถวมื้อนี้ ไปเริ่ม1 2 3 4 5 6 7ทบทวนมาใหม่เนาะครับ เอาไหมครับ ครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง ผมขอแนะนำว่า เฮาแคปหน้าจอแล้วไปจด ดูๆ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ ให้เฮาเข้าไปฟัง ลำก่อน ฟังดูๆของอาจารย์ใดก็ได้ครับ มันเป็นหยังข้อยอยากให้ฟังดูๆติ เฮาสิจำได้ แล้วก็มาฝึกได้ง่าย คันเฮาบ่เคยฟังจักเทื่อนะครับ ผู้บ่เคยฟังจักเทื่อมาฝึกนี่ส่วนมากสิไปบ่ได้เฮาสิบ่อาศัยแต่ตัวโน้ตอย่างเดียวว่าดอกครับ สำหรับลายลำกลอนนี่คันไปท่องตัวโน้ตนี่ไปได้ช้าแต่ว่าก็ได้คือกัน หากแต่ว่าอันที่ไปได้เร็วก็คือฟัง คันฟังหลายๆเที่ยวแล้ว ฟังจนร้องได้ร้องบ่ได้ก็ฮ่ำในปากเฮาเนี่ยครับจัง ลาทีเลฟามีลาจังซี่ก็ มันก็เป็นนานะนอนี่แนว แนวนอแนว คือสิเป็นหน่อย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 นี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยคือสิเอาแนว แต่แดเดว แต่แดเดวแต่เดวแต่เดวแต่เดวดีเดวดีเดวดีเดดีเดวแต่ดีเดวเดวแต่ดีเดวดีเดวดีเดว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 แต่ดีเดวแต่ดีเดวดีเดวดีเดวดีแต่เดวดีเดวดีเดวเดวเดวแต่ดีเดวดีเดวดีดีดีเดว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 ดีดีเดวดีเดวเดวมันสิวนไปวนมาแต่แตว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 นี่แหละครับให้เฮาเว้าดูๆ ให้ปากเฮาพาว่า ไอ้การเรียนพิณแต่สมัยโบราณ ตาผู้ขับผู้เฒ่าเก่าเว้าให้ฟังเนาะครับผมไปศึกษานำเพิ่น บ่มีได้จดโน้ตจังซี่ดอกครับท่องโน้ตบ่เป็น มีแต่ว่าแนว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  ตัวนี้ เป็นลูกเล่น ดีดฟ้าตบล่าดีดที่ตบล่าตบเล่ หมู่นี่ฟ้าตบล่า เป็นลูกเล่นของลำก่อน ครับค่อยๆฝึกเอา ผมอีกอย่างหนึ่งผมขอแนะนำว่าฝึก อย่าขมักขมุ่นให้มันได้มือหนึ่งมือเดียว คอยฝึกมือละแถวมือละเล็กละน้อยแล้วก็ไปฝึกไล่อื่นต่อ คิดพ้อจั่งค่อยมาฝึก ไล่ลำก่อน อย่าเกิน10 นาที เศร้า ไปฝึกลายอื่น คันฝึกไปกว่านั้น อันสิไปท่องโน้ตเฮาสิเบื่อก่อนครับ การฝึกมื้อนี้ได้ส่ำนี้การฝึกมื้ออื่นมื้อหน้าไปต่อไปนี่ มันสิดีขึ้น นิ้วเฮาก็สิบ่เจ็บบ่ปวด แล้วอีกอย่างหนึ่งคันมือเฮาบ่ถึงให้เอาลงมาข้างหลังจังซี่จ้างไปข้างหน้า คันเฮ็ดจังซี่มันบ่ถึง นะครับ ให้เฮาสูดนิ้วโป้งลงข้างหลังก็ คันผู้ใดได้นิ้วก้อยได้สิดีมากๆนะ ผมก็หัดคือกันนิ้วก้อยหังบ่ทันเป็น <laughs> บ่เป็นหยังนี่บ่แม่นเป็นการสอนนะครับเป็นส่วนกันมาฝึกครับ เป็น บ่ง่ายๆว่า คันเฮาอยากฝึกหลายกว่านี้ เข้าไปใน YouTube นำครูบาอาจารย์หลายท่าน เพิ่นก็สอนไว้ดีมากๆหากแต่ว่าสำหรับของผมนี่พอเป็นแนวทางเอามือละเล็กละน้อย สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ให้เฮาฟังดูๆอันฟังดูได้เป็นไว้ครับผู้ใดฟังดูผู้นั้นเป็นไว้สำหรับไล่ล่ำก่อนนี่นะครับ แต่เดวแต่เดว แต่เดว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 ให้ปากผ้าว่าอันปากว่าได้มือก็ไปได้ครับเขาได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับ สู้ๆครับ